สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ครบรอบ สามสิบสาม ปี ในวันที่ เก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งมีสองกิจกรรมสำคัญ ได้แก่นายอำพลเสนาณรงค์ องคมนตรี มอบประกาศนียบัตรให้แก่ผู้สำเร็จการอบรมหลักสูตรต่างๆ ที่ดำเนินการโดยสำนักงานกปร และการแถลงข่าว สามสิบสาม ปีสำนักงานกปร เพื่อสรุปผลการดำเนินงานสนองพระราชดำริในรอบปีที่ผ่านมา
ถึงวันนี้ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็เป็นเวลา สามสิบสาม ปี เราได้ทำหน้าที่เป็นหน่วยงานในการที่จะประสานการดำเนินงานของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ กับทุกภาคส่วนทั้งภาคราชการภาคประชาชนภาคเอกชนเนี่ยเพื่อที่จะขับเคลื่อนให้โครงการต่างๆเนี่ยเกิดประสิทธิภาพเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนสำนักงานกปรทำงานตรงนี้มา สามสิบสาม ปี เราได้มีประสบการณ์ที่เป็นตัวอย่างความสำเร็จของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเนี่ยกระจายอยู่ในทั่วประเทศ เราก็พยายามที่จะนำเอาตัวอย่างความสำเร็จเหล่านี้มาต่อยอดขยายผลให้เกิดประโยชน์กับประชาชน เพราะฉะนั้นสำนักงานกปรทำคนเดียวไม่ได้ เราจึงต้องสร้างเครือข่ายที่จะเป็นส่วนร่วมกับเรา ผมให้ความสำคัญมากกับเครือข่ายคือคนที่จะต้องไปปฏิบัติจริง
ผลงานที่สำคัญของสำนักงานกปร นอกจากขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริแล้ว ยังได้ผลักดันให้เกิดการสร้างเครือข่ายในทุกมิติ ทั้งภาครัฐ เอกชน เยาวชน และสื่อมวลชน